ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกัน ไป วันนี้จะมาเล่นโปเกมอนโกนะ ช่วงนี้ก็ชอบลงคลิปใหม่อะนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าไม่กด เดี๋ยวโปเกมอนโก ผม จะไปตามล่าคน โอเคกลับเข้าเรื่อง ก็โอเคทีนี้ก็โอเคกดตกลงไป แต่ตัวนี้เยอะไหม CP เยอะไหมเอ้ยดู CP เกินดู CP ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะกดออกดีกว่าเฮ้ยโปเกมอนตัวใหม่นี่ว่ากดดีกว่า มา ตัดสินใจจับแล้ว ก็จะตาย เอ้ยจะตายเปล่าวะ สำเร็จไปแล้ว สำเร็จไปแล้วนะ สำเร็จไปแล้วก็โอเคตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยโคล่าเหรอ มาอัพกันหน่อยมันน้อยเกินไป อันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้โอเค6เควสเสร็จเควสเสร็จ อันนั้น อันนั้นเสียงพูดของชินจังนะ โอเคมารับ quest กันก่อนเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเลยอ่ะ ขอโทษทีด้วย มีวิวัฒนาการได้แล้ว อันนี้สีแตกต่างนี่ นี่สีแตกต่างนี่ อันนั้นเสียง ก็ท้ายเกมไม่ต้องไปสนใจ ก็ยังจับอีวุยอยู่นะ เนาะ อันนี้จบคลิปด้วยการมาชมไดโนเสาร์นะครับ มาชมไดโนเสาร์กันไหม อยากชม โอเคมาชมกันเลย เดี๋ยวขอไปใส่กระดูกก่อนได้ไหมอ่ะ ได้เลย โอเคขอใส่กระดูกก่อนนะ นี่อะไร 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 กดก่อน นี่อะไร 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 จบคลิปแล้วนะ